สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คุณผู้ชมคะ คลิปนี้บัวบุษบงจะพาทุกท่านไปชม ดอกมะลิชนิดหนึ่งค่ะทุกคน ซึ่งนั่นก็คือมะลิซ้อนค่ะทุกคน ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ มะลิซ้อนเป็นไม้พุ่มกึ่งเลื้อย ที่นิยมปลูกเพื่อความสวยงาม และมีกลิ่นหอมแรงตลอดทั้งวันค่ะ โดยมีลักษณะเป็นดอกสีขาวบริสุทธิ์ มีกลีบซ้อนกันหลายชั้น ตั้งแต่ 5 ชั้นขึ้นไปเลยทีเดียวค่ะ คล้ายๆกับดอกกุหลาบขนาดเล็ก และก็ออกดอกตลอดปี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์วันแม่ สื่อถึงความรักบริสุทธิ์ที่ยาวนาน นอกจากนี้นะคะ ดอกมะลิยังเป็นที่นิยมใช้ร้อยมาลัยสำหรับบูชาพระด้วยค่ะ สำหรับลักษณะเด่นของมะลิซ้อน ดอกจะมีกลีบจำนวนมากเรียงซ้อนกันแน่น กลีบชั้นนอกกว้าง ปลายกลีบห่อเข้ากลางดอก กลีบดอกสีขาวกลิ่นหอมแรงที่สุดในบรรดาของมะลิค่ะ และมะลิซ้อนก็มีชื่อเรียกอีกหลายชื่อนะคะ เช่น มะลิลา Grand Duke of Tuscany Rose Jasmine เป็นต้นค่ะ มะลิซ้อนเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดจัดตลอดวันค่ะ 4-6 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ และก็ชอบน้ำปานกลาง ออกดอกได้ดีในดินร่วนซุย ปลูกได้ทั้งลงดินและในกระถาง สำหรับมะลิซ้อนต้นนี้นะคะ ปลูกในกระถางค่ะ นอกจากนี้มะลิซ้อนก็ยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ โดยดอกสดหรือแห้งสามารถใช้แก้ร้อนใน ขับเสมหะ บำรุงหัวใจค่ะ สำหรับรากก็นำไปต้มแก้เบาหวานได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ มะลิซ้อนก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ด้วยค่ะ ซึ่งกลีบที่ซ้อนอัดแน่นเปรียบเสมือนอ้อมแขนของแม่ที่โอบกอดลูก ดอกสีขาวสื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์ และกลิ่นหอมนานสื่อถึงความรักที่ไม่เสื่อมคลายค่ะ เนื่องจากมะลิซ้อนเป็นพืชที่ปลูกง่าย แข็งแรง ออกดอกตลอดทั้งปี รวมทั้งการบำรุงรักษาก็ไม่ยุ่งยาก ดังนั้นจึงเป็นที่นิยมปลูกทำเป็นไม้หอมประดับบ้านนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ และขอขอบคุณสำหรับทุกๆท่านที่ส่งมอบกำลังใจให้กับบัวบุษบง story เสมอมาในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดให้กำลังใจบัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ บัวบุษบง story ขออนุญาตจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า และคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ